คุณผู้ชมครับจากกรณีที่หมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์นักกีฬาแบดมินตันหญิงมือหนึ่งของประเทศไทยดีกรีสี่เหรียญทองซีเกมแชมป์เวิลด์ทัวร์สามรายการและปัจจุบันอันดับหกของโลกที่ยื่นเรื่องขอถอนตัวจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสามที่ไทยเป็นเจ้าภาพเนื่องจากเธอไม่พอใจกับการทำงานของฝ่ายพัฒนาของสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยที่ไม่ปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยในช่วงที่ผ่านมา โดยเธอบอกว่ามีนักกีฬาบางส่วนที่ติดภารกิจอยู่ต่างประเทศในช่วงที่มีการทดสอบร่างกายของกกท.ส่งผลให้นักกีฬาขาดการทดสอบร่างกายจนถูกกกท.ตัดเบี้ยเลี้ยงและสมาคมกีฬาแบดมินตันก็ไม่ทำเรื่องชี้แจงกกท.รวมถึงกำหนดวันให้นักกีฬามาทดสอบใหม่อีกทั้งกฎการตัดเบี้ยเลี้ยงของกกท.ทางสมาคมแบดก็ไม่ได้แจ้งให้นักกีฬาทราบ โดยหมิวพรปวีณ์ครับได้ให้สัมภาษณ์กับรายการเคลียร์ริมเส้นทางไทยรัฐสปอร์ตว่าอยากให้สมาคมเนี่ยมีโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจนเพราะยังไงก็ต้องการผลงานจากนักกีฬาเยาวชนที่สโมสรเป็นผู้ปลุกปั้นขึ้นมาเพื่อมาแทนรุ่นพี่ในอนาคตอยากให้สมาคมมีโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจนสมาคมต้องการผลงานจากนักกีฬาในรุ่นเยาวชนมันต้องมาจากสโมสรถ้าไม่มีมันก็ต่อยอดไม่ได้เช่น เอส ซี จี หรือบ้านทองหยอดที่มีทุนสนับสนุนให้นักกีฬาเช่นน้องหนูแหวนที่ได้แชมป์เยาวชนโลกมาเป็นบ้านทองหยอดที่ปั้นมาคุณไม่ได้คิดว่าสโมสรเล็กๆที่ไม่มีกำลังส่งนักกีฬาออกแข่งเขาทำอย่างไรสมาคมควรดูแลสโมสรให้ดีที่สุดส่วนกรณีของมิกกับวาวานักกีฬาที่ขึ้นมามันยากกว่าจะติดทีมชาติไทยหนึ่งครั้งมันลำบากวันที่เขาทำตามกฎทั้งหมดแต่ทำไมถึงไม่ได้ติดทีมชาติตามจุดประสงค์ที่ตั้งใจเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจผิดหวังกับการได้รับข้อมูลแบบนี้ไปฟ้องแล้วไม่ได้รับการเยียวยาใดๆไม่ได้แค่คู่นี้อาจมีคู่อื่นที่ยังไม่ออกมาพูดสักเท่าไหร่แน่นอนเลยครับว่าเมื่อข่าวการถอนตัวของหมิวพรปวีณ์มันเผยแพร่ออกไปก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาในวงการกีฬาแบดมินตันขึ้นมาทันทีและเรื่องนี้ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องกีฬาก็ได้รับทราบข้อมูลแล้วโดยร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าปัญหาวงการกีฬาหมักหมมมานานในฐานะที่เป็นนายกสมาคมกีฬาทางน้ำเห็นปัญหาภายในสมาคมที่ตนกำกับดูแลอยู่ก็เห็นว่าต้องสะสางและแก้ไขปัญหาเมื่อมีโอกาสมานั่งเก้าอี้ตรงนี้ได้รับทราบปัญหาจากหลายสมาคมไม่ใช่เฉพาะน้องหมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักกีฬาอาชีพทำให้ไม่มีเวลาเข้าสู่ระบบของสมาคมเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะนักกีฬาอาชีพไม่มีเวลาอยู่ในประเทศไทยในการที่จะเข้าสู่กฎระเบียบของการแข่งขันซีเกมที่จะถึงนี้ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าวันนี้ตนจะลงนามแต่งตั้งให้นาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับเรื่องร้องเรียนในวงการกีฬาให้เป็นรูปธรรมทั้งนี้ตนได้รับรายงานจากผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าตั้งแต่มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการกกท.ได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักกีฬาของแต่ละสมาคมเป็นจำนวนมากจึงต้องมีการแก้ไขอย่างเป็นระบบยกตัวอย่างจากสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยที่ต่อมาสามารถแก้ไขปัญหาได้และยังมีน้องอีกหลายสมาคมที่จะมานั่งถกปัญหากันภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมครม.โดยน้องหมิวพรปวีณ์ได้มานั่งรอพบกับตนเองเพื่อหารือและแก้ไขปัญหาที่สะสมมานานที่ต้องแก้ทั้งระบบเมื่อถามว่ามีการหักเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาจะส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของนักกีฬาในการฝึกซ้อมหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเรื่องขวัญและกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญซึ่งทีมงานของตนทั้งนาวาเอกอนุดิษฐ์และนายหิมาลัยผิวพันธ์ที่ปรึกษาร้อยเอกธรรมนัสจะเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีครับผู้ว่าการกกท.ที่ได้รับหนังสือการถอนตัวของหมิวพรปวีณ์กล่าวว่าอาจจะยังสรุปตอนนี้ไม่ได้แต่เรื่องการทำงานเราต้องเร่งกันเพราะมีเวลาค่อนข้างน้อยแล้วในการเตรียมซีเกมเราไม่อยากให้มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นฉะนั้นเราจะต้องเร่งหารือกับสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยและนายธีรชัยวุฒิธรรมจะลงมาช่วยดูความขัดแย้งต่างๆและทางกกท.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วตนได้รับเรื่องแล้วก็จะดูรายละเอียดอีกครั้งแต่เราก็ยืนยันว่าจะต้องหาทางออกด้วยกันเมื่อนักกีฬาเก็บตัวฝึกซ้อมในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทยแล้วเราก็ตั้งความหวังว่านักกีฬาเหล่านั้นจะต้องได้แข่งขันซีเกมซึ่งน้องหมิวก็ถือว่าเป็นนักกีฬาคนสำคัญของทีมชาติไทยทางกกท.ก็อยากเห็นหมิวเล่นในซีเกม